คลอดลูกที่ไทยต้องส่งเอกสารให้พ่อเด็กแจ้งเกิดเกาหลีภายในกี่วันคะ มันไม่ได้เกี่ยวว่าน้องเนี่ยจะแจ้งตอนไหน บางคนอาจจะแจ้งช้าแจ้งเร็ว แต่มันเกี่ยวว่าถ้าเราทำเอกสารแล้วนะคะ มันจะต้องส่งทั้งหมดเนี่ยภายใน 90 วันหลังจากที่มันสแตมป์ตาเอกสารมาดามจะบอกแบบนี้ว่า ถ้าบางคนอ่ะลูก 7 ปีเขาเพิ่งมาแจ้งก็มี แต่สิ่งสำคัญคือเวลาที่คุณทำเอกสารมาแล้ว คุณจะต้องรีบส่งไปภายใน 90 วัน อันนี้นะคะคือ step เลย step เลย แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ เวลาที่เด็กหรือที่เขาคลอดแล้วควรที่จะต้องรีบทำเรื่องเลยนะคะ เพราะในบางกรณีถ้าเราไม่รีบมันอาจจะมีข้อสงสัยอะไรหลายอย่าง เขาอาจจะบอกว่าไม่ได้ต้องรอให้เด็กมาที่ ประเทศเกาหลีก่อน เขาอาจจะยังไม่รับที่จะเข้าอะไรอย่างนี้ คือมันแล้วแต่เคสมันแล้วแต่เคส เอาเป็นว่านะคะ ถ้าน้องคลอดปุ๊บแล้วให้รีบทำเลย มันจะดีควรทำภายใน น้องยังไม่เกิน1 ขวบอะค่ะ ในการที่จะประทับตราเอกสารแล้วรีบส่งไปนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ประทับตราเอกสารไปแล้วอะคือมันจะต้องทำภายใน 90 วันนะคะ